สวัสดีครับต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทินทบัณฑิต ลงรถใหม่ครับ ไจแอนท์ร็อคเดี๋ยวเราตามผู้บริหารของเรา นี่ครับ
โอเคครับเห็นไหมการทำงานของรถใหม่ นะรถใหม่เราเริ่ม รถแบ็คโฮใหม่ รถแบ็คโฮใหม่พิมพ์แบงค์ใหม่ นะครับรถแบ็คโฮใหม่เครื่องพิมพ์แบงค์ใหม่เริ่มทำงานแล้วเริ่มพิมพ์แบงค์แล้ว เริ่มพิมพ์แบงค์แล้วตักเงินตักทองแล้วตอนนี้ เริ่มตักเงินตักทองแล้ว นะเงินก้อนเงินทองทองกันเลย นะครับเป็นเงินทองทองกันเลยนะฮะ แล้วดูดิ แล้วนะเห็นไหม ใหญ่ขนาดไหนก็ไม่กลัว แข็งขนาดไหนก็ไม่กลัว ยี่ห้อแจ๊สล็อก ยี่ห้อแจ๊สล็อกไม่กลัวแรงสิ้นนะ
หัวไม่แข็งฮะ
หัวไม่แข็งแล้วเดินหน้าเต็มกำลัง เดินหน้าเต็มกำลังครับโอเค เป็นภาพที่สวยงามมากนะการทำงาน ภาพรถบรรทุก10 ล้อแจ๊สนะรถคันนี้คันใหม่ นั่นเบอร์55นั่นเบอร์30ฮะ ตัดช่องเขาขาดแนวของรถไฟรางคู่ บ้านไผ่มุกดาหาร แนวเส้นทางรถไฟรางคู่ บ้านไผ่ขอนแก่น แล้วก็มุกดาหารนะครับเส้นทางนี้ครับที่กำลังทำอยู่ครับขอบคุณมากครับ โอเคครับ
รถครับ
โอเค ตักได้ไม่ถึงที่ นะตักได้ดีขึ้น
เฮียใจแอนครับเข้ามาดูงานเกือบจะทุกวันเลย หลักๆก็อยู่ที่จังหวัดเลยครับ ในจุดตรงนี้ฮะบ้านไผ่ ก็ระยะทางค่อนข้างที่ไกลพอสมควรอยู่ เรียกได้ว่าดูงานแบบใกล้ชิด เสริมรถใหม่มาครับ สมรรถนะนี่จัดหนักจัดเต็ม นี่คือคลิปประวัติศาสตร์ของเราครับ กับภารกิจสุมหิน ในจุดทำทางรถไฟรางคู่ฮะโดยบริษัทไจแอนท์ร็อค และก็ขอขอบคุณผู้บริหารนะครับ ที่เอื้อเฟื้อให้กับทางช่องเราฮะ เลยเข้ามาสัมผัสถึงบรรยากาศการทำงานแบบนี้โดยการใช้เครื่องจักรในเกรดของ Heavy Duty ครับ รถใหม่ครับเพิ่งเติมกันมา แบรนด์หลักๆที่เลือกใช้ก็เป็นของ SANY SY 500H นี่คืองานเกรด Heavy Duty ครับ เกรดโรงโม่ โรงเหมือง6สูบ Direct 402 แรงม้าฮะ น้ำหนัก 50 ตันบุ้งกี 2.5 คิว ภารกิจสุดหินครับ ซึ่งบุ้งกีธรรมดานี่เอาไม่เข้าครับ จะใช้เป็นหัว ripper แล้วก็มีหัว ripper พิเศษ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นงานที่ หนักสุดเหนื่อยสุดครับคู่เหล็ก ไป MXZ 360ฮะ โอ้ยบุ้งกีแต่ละดอกครับผู้ชม5ตัก6ตักนี่เต็มรถอ้าเนี่ย ใหม่กิ๊บเลยนะเพิ่งลงงานวันนี้วันแรกฮะ ส่วนคันนี้ก็เป็นหัว ripper ในเกรด Heavy Duty คันข้างหลังครับ เป็น ripper boom arm Heavy Duty ครับที่เขาเรียกกัน เปลี่ยนทั้งบูมทั้ง arm เลยนะ โอ้ยลงแต่ละทีครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ เคยเห็นไหมกับการทำงานที่ใกล้ชิดแบบนี้ ขอบพระคุณฮะ กับบริษัท Giant Rock ครับเฮียใจแอนครับมาเองในคลิปนี้ โอ้ เราเบอร์57ครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหมลักษณะการทำงานของเขา โยกไฮดรอลิกกดขึ้น แล้วก็อัดลงครับ โอ้ โห ช่วงแต่ละดอกครับบอกเลยว่าสุดจัด พอแคกเสร็จแล้วก็จะมีแผนกเก็บนะครับ มีรถขุดไซส์ยักษ์เหมือนกัน ฝั่งด้านนี้ครับผู้ชมหนึ่งตักผ่านไปเดี๋ยวเราจับตาดู ว่ากี่ตัก ซึ่งผมประมาณการไว้ไม่น่าจะเกิน6ฮะ บุ้งกีขนาด 2.5 คิวนะ แต่ว่าตักไม่ล้นครับ นั่นก็คือเนื้อข้างในเป็นหินฮะ สองตัก โอ้โห ดอกนี้เต็มเต็ม สี่แล้วนะ ห้าครับท่านผู้ชม